ทำไมวันนี้อากาศมันร้อนจังเลยนะ เข้าไปหลบร้อนในบ้านดีกว่า วันนี้ทีวีมีอะไรดูบ้างนะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับรายการข่าวสามมิติกับดิฉัน ณนิชาธาราทรัพย์ ข่าวสามมิติวันนี้เราจะมาพูดถึงประเด็นสภาวะโลกร้อนกันนะคะ สาเหตุที่ทำให้โลกร้อนเกิดจากฝีมือของมนุษย์ โดยที่มนุษย์เรานั้นทิ้งขยะไม่เป็นที่ เกิดขยะล้นเมือง และเป็นผลทำให้เกิดโลกร้อน และสาเหตุต่อไปก็เกิดจากการปล่อยของเสียจากโรงงานในรูปแบบควันพิษทางอากาศ โดยโรงงานจะปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ขึ้นสู่อากาศ แล้วปกคลุมโลก ทำให้เกิดสภาวะก๊าซเรือนกระจก และต่อมา มนุษย์ก็ได้ตัดไม้ทำลายป่า ทำให้ป่ามีจำนวนลดลง ทั้งหมดเหล่านี้จึงส่งผลให้โลกของเราเกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติ ตามตัวอย่างที่เห็นเช่น น้ำแข็งขั้วโลกละลาย น้ำท่วมฉับพลันและสูงมาก ป่าไม้แห้งแล้ง
วันนี้มีแต่ข่าวโลกร้อน เห็นทีเราต้องเป็นยอดมนุษย์พิทักษ์โลกร้อนซะแล้ว
ลดโลกร้อน
แต่เอ๊ะ เราจะทำอะไรช่วยโลกได้บ้างนะ คิดออกแล้ว ใช้ถุงผ้าลดโลกร้อน ต่อไปเราก็ปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ไม่จำเป็น เริ่มด้วยการปิดไฟที่ไม่จำเป็น ปิดทีวี ปิดแอร์ และปิดพัดลม ยังมีวิธีไหนนะที่ช่วยให้โลกเราเย็นขึ้นได้อีก นี่ไง ปลูกป่าช่วยลดโลกร้อน เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ ผมหวังว่าเพื่อนๆทุกคน ควรช่วยกันรักโลกของเราไว้ อย่าไปทำร้ายโลกกันเลยนะครับ โลกของเราจะได้ไม่ร้อนขึ้นมากไปกว่านี้ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ร่วมกันสร้างวันใหม่ เพราะโลกให้ชีวิตเรา